ครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม Lan za gaming เนาะวันนี้ก็อยู่กับเกม Roblox ในส่วนของ map Anime Last Stand นั่นเองครับผมและในวันนี้นะทุกคนเราก็จะมาทำการรีวิวเจ้าตัวนี้เอลน้ำแข็งที่ได้ประมาณ 3 วันแล้วนะครับซึ่งกูโดคลิป <laughs> นะครับผมซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างจะเก่งเลยนะผมว่า meta นะตีติดกระดูกหัก damage โคตรแรงนะครับผม damage ที่เรียวหนึ่งของเขาเริ่มต้นอยู่ที่ 5,020 นะครับผมด้วยระยะ 22 ตี 6.5 วินาทีนะนามของเขามีนามว่า Ice Elf Emperor นั่นเองนะครับผมก็เป็นเอลน้ำแข็งนะฮะตามชื่อเลยนะก็ไม่มีแล้วนะเดี๋ยวต้องไป capture ตอนเลเวล1ถ่ายเอาไว้นะผมแล้วก็มารีวิวอีกทีนึงนะสำหรับวันนี้ก็ time skip ครับผมแล้วมาเจอกันตอนเลเวลตันนะจ๊ะ
2,000 years later.
ก็คลิปดองไว้นานจนอัปเดตใหม่ฮะและหลังอัปเดตใหม่ไปก็ไม่ได้ทำสักทีติด Anime Defender นะฮะก็ตอนนี้เห็นทีมข้างล่างไหมฮะอันนี้ไม่ใช่ทีมที่เราจะมารีวิวในวันนี้เนาะก็เป็นตัวละครตัวเดียวนะก็ชื่อคลิปน่าจะบอกแล้วว่าตัวอะไรนะครับผมทีนี้เราจะเอาตัวนั้นไปก่อนซึ่ง stat มันก็เปลี่ยนไปแล้วนะก่อนหน้านี้ไม่มี stat ผมก็เลยรีวิวแบบปกตินะแต่วันนี้มันก็จบเร็วกว่าปกติหน่อยนะครับผมเพราะว่าไม่มีเอฟเฟกต์เลยเหรอคนอื่นเขามีนะแต่ว่าหูขาวจั๊วเลยทุกคนเอลน้ำแข็งนะครับผมนะมารีวิวกันต่อนะนี่ไม่ได้มี buff อะไรนะไม่ได้สุ่มไม่ได้ทำไว้เดี๋ยวอาจจะมาสุ่มเนาะ stat ของเขานะด้วย damage เริ่มต้นอยู่ที่ 20,000 นะครับผมระยะ 24 ตี 6.23 วินาทีจริงๆน่าจะตีประมาณ 6 6.5 ไม่ก็ 6 วินาทีนะครับผมโอเคก็ด้วยความที่เป็น buff นะด้วยความที่มี stat เข้ามาผมขอไปดู stat ก่อนก็แล้วกันนะอยากรู้อ๋อมันเป็น S บวกแปลว่าตอนแรกน่าจะอยู่ที่ประมาณ 6.5 วินาทีนะครับผมเดี๋ยวถ้าทัตสึมากิผมจะเรียเป็น damage S อยู่ คุ้มป่ะ 100% แล้วนี่เบากว่าเดิมเลยพลาดเลยกู <laughs> อีกทีดิเอาอะไรเอาหรือตอนแรกมันดีกว่าวะทุกคนคือค่านี้เป็น 100% แล้วเว้ยแล้วมันดูยังไงวะอันนี้เอาอ๋อโอเคปวดหัวว่ะ 0.85 100 และ 100 ตลอดด้วยนะดีดีรีแล้วยัง 100 อยู่ยังบั๊กอยู่เลยฮะไอ้ผมรีเอา S ออกทำไมวะ ไปรีวิวตัวก่อนดีกว่าเมื่อกี้ S บวกยังอยู่นะแต่เมื่อกี้ไม่เป็นไรแค่ S เฉยๆนะครับผมอ่ะเราไปรีวิวเพื่อความรวดเร็วเลยดีกว่าครับผมซึ่งอ่ะแบบนี้แหละโอ้เดี๋ยวเกือบลืมโอเคเจอกันนะครับผมและถึงเวลาแล้วฮะออกไปซะก็ทัศมากีผมโอ้โหจาก damage damage เบาลงเลยแต่ว่าเลขมาด้วย stat อื่นที่เพิ่มขึ้นก็ช่างเรื่องนั้นไปก่อนแล้วกันผมก็ไปหาเองอีกทีหนึ่งเอาละนี่เอลน้ำแข็งนะครับหรือว่านามของเขาก็คือ Ice Emperor เนาะอย่างนี้ได้จะเห็นเอฟเฟกต์ผมขอยืนตรงนี้ก็ไม่ตีบินเจริญนะเรียบร้อยอยู่โน้นไปโอเคมาต่อนี่ครับ damage เริ่มต้นที่ 20,000 ระยะ 24 ตี 6 วินาทีนะผมจะประมาณเอานะครับผมเพราะว่า stat มันมีผลต่อความเร็วการโจมตีระยะและ damage นะครับผมเอาละอัปเกรดอยู่ที่ 320 นะราคาเกรดนี่จะเหมือนเดิมตลอดนะผมก็จะบอกเป๊ะๆเลยนะอัพเป็น damage 67,000นะผมระยะ 27 นะตี 6 วิเหมือนเดิมนะผมตัวอัพเกรด 40,010 นะครับผม damage จะกลายเป็น 128,000 นะครับด้วยระยะ 27 เนาะตี 6 วินาทีเหมือนเดิมนะแล้วก็อัพเกรดที่ 5,150 นะครับผม skill ต่อไป Energy Curse นะครับผมนะก็จะกลายเป็น damage 200,000นะระยะ 30 ตีเหมือนเดิมนะครับผมอัพเกรด 8,250 นะ damage กลายเป็น 335,000 นะฮะโอ้โหระยะ 30 เหมือนเดิมนะตี 7 ตอนนี้เพิ่มเป็น 7 วิแล้วนะฮะด้วยอัพเกรดที่ 11,000 นะฮะ damage กลายเป็น 423,000 นะครับผมด้วยระยะ 30 เหมือนเดิมนะตีเหมือนเดิม skill ต่อไปเป็น Speed Slam นะครับผมด้วยอัปเกรดที่ 17,600 นะฮะ damage จะกลายเป็น 641,000 นะครับผมด้วยระยะ 37.2 นะก็คือ 37 นั่นแหละตีเหมือนเดิมอัปเกรด 23,800 นะ damage กลายเป็น 837,000 แล้วนะระยะ 39 ตี 7 วินาทีนะผมว่าหลายๆคนอาจจะทำถึง 40 ง่ายๆเลยนะเนี่ยด้วยอัปเกรดอยู่ที่ 32,300 นะครับผม damage จะตันไปที่ประมาณ 1,300,000 นะครับผมนะของผมจะเป็น 1,290,000 นะฮะก็ด้วยระยะที่ 49 นะก็ตีประมาณ 50 เนาะแล้วก็ด้วยตีอยู่ที่ 7.19 วินาทีก็ประมาณ 7 วินะครับผม skill เนี่ยทุกคนจะเห็นไปแล้วนะผมจะไม่ได้อธิบายลักษณะ skill อะไรมากนะเพราะว่ารีบเจ็บคอด้วยนะครับผม ทุกคนจะได้เห็น skill ไปอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวผมจะออกไปข้างนอกพร้อมกับไปสุ่มหา buff กันเลยทีเดียวนะครับผมเอาให้คุ้มค่าเลยคลิปนี้จะได้ลงก่อนนะคลิปนี้รีบลงนะครับผมส่วนของซงจินวูเนี่ยยังลงไม่ได้นะวิวยังไม่ตันแต่ว่าเป็นการทำทั้ง3ล่างเนาะก็เหนื่อยหน่อยนั่นแหละไม่เป็นไรเจอกันข้างนอกครับผม แล้วผมยังค้างเมื่อกี้เราได้ reroll มาจากการลงนี่เราได้ reroll มาผมก็เลยดูซัตสึมากิต่อ 100% อยู่เหรอไหนก็ 100% นะอู้โอ้โห SS SS ผมยอมให้ damage น้อยลงฮะผมยอมให้ damage น้อยลงโอเคจะ 20,000 หรือ 18,000 แต่ว่าอู้ ตีคนเร็วเลยอู้ SS เลยเหรอ damage ผมก็จะไม่ถึง 200,000 แล้วนะมาไม่เป็นไรเรามีอยู่ 300 นะผมจริงๆจะเก็บ 300 ไว้ให้ส่วนของซงจินวูนะครับผมไอ้ซงจินอูนะแต่ก็มาเลย skip เลยเนี่ยโอ้เซิร์ฟวีกูปกติเซิร์ฟวีผมจะเป็นเซิร์ฟที่ดวงโคตรดีก็จะออกลงนะซื้อใจเซิร์ฟวีแต่พออัปเดตมา map เปลี่ยน โอ้ ไม่รู้เลยเหรอ27 โลไม่รู้เลยมาต่อสามอันนี้เดี๋ยวไปหาเพิ่มก็ได้นะผม ถ้าตัวเดียวจะกินไปร้อยนี่ เขาปั๊มเลยเหรอปั๊มเลยไปหรือเปล่า เฮ้ย ไม่มีกำลังใจกดต่อเนี่ย ผมว่าวีผมโดนหมดแล้วเชื่อดูวีกูโดนหมดแล้ว ไม่จริงนะ อะไรก็ได้ตัวละ โหไม่ใช่นะโรเจอร์ โอ้โหอ่ะ50 โล มันไม่ไปไหนเลยอ่ะ เฮ้ยครั้งแรกเลยเหรอโหแปลว่าบีกูตกอับมากที่กูรู้เล่นเกมนี้เลยนะคือถ้าเนี่ยไม่ได้นะผมหลังจากที่ไปรีซงจินวูเนี่ยผมจะเอาเยอะๆเลยแต่ว่าถ้าไม่ได้อีกคือเลิกเล่นเกมนี้ละ ชิริกามิ อย่างนั้นก็ได้อย่างนั้นก็ได้อย่างนั้นก็ได้ไม่เสียเวลาเปล่า เอาให้ครบเลย ถือว่าแรงอ่ะ ผมว่าแรงกับโบลอสแล้วเอารวมๆตอนเนี้ย ผมว่าแรงกับโบลอสแล้ว เพราะโบลอสออซีไง ผมไปไม่ถูกจริงๆว่ะ แต่หลายคนผมก็ได้รีใหม่เรื่อยๆอยู่แล้วนะฮะ เกินไปจริงๆว่ะเกม ก็เป็นว่าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะ ผมสำหรับการรีวิวในวันนี้เนาะ ตอนนี้ damage ก็น่าจะแรงขึ้นมาค่อนข้างเยอะละ เท่าไหร่แล้วอ่ะ ผมไม่ได้ cap จาก 20,000 เป็น 30,000 เลยนะ ซีดเลยอ่ะ น่าจะถึง2ล้าน อาจจะถึง2ล้านนะครับ อาจจะนะ ไม่แน่เหมือนกัน ไอจังผมไม่สวยว่ะ C บวกก็ช่างมัน วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ ผมแล้วเจอกันในภาวหน้าจ้ะ บ๊ายบาย
Soft hearts, electric souls, heart to heart and eyes to eyes. Is this taboo? Baby, we built this house on memories. Take my picture.